อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม ในชีวิตของคนเราคือการเรียนรู้นะครับ ถ้าเราไม่คบหา เราก็ไม่รู้ว่าใครดีใครร้าย ถ้าไม่เกิดเรื่อง เราก็ไม่รู้ว่าใครจริงใจหรือใครเสแสร้ง ถ้าเราไม่ดื่มเราก็ไม่รู้นะครับว่าแก้วไหนร้อนแก้วไหนเย็น ถ้าไม่หมดผลประโยชน์ เราก็ไม่รู้ว่าใครยังอยู่กับเราหรือใครเดินออกไป ชีวิตของคนเรานี่นะครับ ถ้าไม่ตกต่ำเราก็ไม่รู้ว่าใครมิตรแท้หรือใครมิตรเทียม ฟ้าเปลี่ยนสีจึงแยกออกว่าฤดูกาลใด สถานะเปลี่ยนไปจึงพิสูจน์ใจของคนนะครับ ฉะนั้นในชีวิตของเราคือการเรียนรู้ ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ จะดีจะร้าย ไม่ว่าจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไร ขอให้คุณมีใจเข้มแข็งอดทนมุ่งมั่น แล้วมีสติเท่าทัน อยู่กับกายและใจของเราเสมอนะครับ ชีวิตของคนเราเป็นธรรมดาที่ต้องพบเจอกับการเรียนรู้ไปในทุกๆวัน ขอให้คุณมีความสุขอยู่กับความพอดีบนพื้นฐานของความจริงนะครับ แล้วเราจะไม่ทุกข์กับอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบจิตใจของเรา อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ